อยากดู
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 อยากดูทีวีช่องแกรมมี่
ง่ายๆ
โทร
1142 เรียก
ช่องแกรมมี่
พบความบันเทิงรูปแบบใหม่จาก GMM Grammy Bang Channel
อยากดูดนตรีมัน
ไลฟ์สไตล์วัยรุ่นเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ
ทุกเรื่องที่เพื่อนๆอยากรู้
ต้องดูที่ Bang Channel ที่เดียวอยู่
ช่องเดียวจบ
แฟนทีวี
ความเคลื่อนไหวเพลงใหม่มิวสิกวิดีโอเบื้องหน้าเบื้องหลัง
หรือว่าอยากจะรู้ว่าศิลปินที่คุณชื่นชอบที่คุณรักทำอะไรอยู่
อย่าลืมดูแฟนทีวีนะคะ
แฟนทีวีใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนค่ะ
Green Channel
สำหรับคนที่ชอบเพลงเพราะๆเพลงดีๆของแกรมมี่นะครับ
อัปเดตข่าวสารข่าวคราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการวิทยุในเครือของเอทามีเดีย
ต้องดู Green Channel
จะมีเพลงเพราะๆดีๆให้คุณฟังตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
Act Channel
สำหรับแฟนละครตัวจริง
เรามีละครของ Exact และ Scenario ให้ดูมากมายค่ะ
มีทั้งละครเก่า ละครใหม่ ละครซิทคอม ละครฮิต
ช่องเดียว ที่ทำให้คุณได้ดูละครแบบเต็มอิ่มตลอด 24 ชั่วโมงครับ
รับชมได้ทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ จานดาวเทียม PSI และจานดาวเทียม DTV GMM Channel Satellite and Cable TV
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
โทร
1142